งานฝีมือชั้นครูกับ Parmigiani Fleurier Basica เรือนนี้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Watch is it กับผมหนุ่ยเบนเยียมครับ วันนี้มีนาฬิกาที่อาจจะฝืนฝืนหน่อยนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยจะชอบรีวิวนาฬิกาที่ดูแปลกประหลาดใช่ไหมแต่คราวนี้มารีวิวนาฬิกาที่ค่อนข้างเดรสจ๋าๆเลยครับกับ Parmigiani Fleurier ครับ หลายคนอาจจะพูดว่าแบรนด์นี้อีกแล้วเหรอ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ผมสนใจแบรนด์นี้มากๆครับทำให้ผมเนี่ยศึกษาแบรนด์นี้ลึกขึ้นไปอีกนะ แล้วก็ไปรู้แล้วก็ทำความเข้าใจที่ไปที่มาของแบรนด์นี้ เริ่มต้นนะครับจากคุณไมเคิล Parmigiani แกเกิดประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ปัจจุบันก็อายุประมาณสัก เจ็ดสิบห้า แล้ว คุณไมเคิล Parmigiani เนี่ยแกเริ่มต้นเรียนเป็น watchmaker นะในโรงเรียนของ watchmaker ในเมืองที่ชื่อว่าเฟอริเย่นั่นเอง แล้วก็ไอ้เมืองเฟอริเย่เนี่ยก็เลยมาต่อท้ายชื่อของแบรนด์แกก็คือ Parmigiani Fleurier นั่นเองนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าเริ่มต้นเนี่ยแกเริ่มต้นทำตัวของนาฬิกาเนี่ยในยุคของ Quartz Crisis ก็คือช่วงที่นาฬิกาควอชมันกำลังแบบว่าโด่งดังมากๆใช่ไหมแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเริ่มเบนเข็มครับจากการใช้เครื่องที่ต้องใช้มือในการทำเนี่ยไปสู่การใช้เครื่องที่ใช้เพียงแค่ฐานนั่นเองหรือวงจรนะตัวคุณไมเคิลเองเนี่ยอยากที่จะรักษาวัฒนธรรมการบูรณะหรือการซ่อมแซมนาฬิกาเนี่ยที่มีประวัติศาสตร์อันอย่างยาวนานในสวิสเนี่ยให้ยังคงอยู่ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยแกก็เลยเปิดเวิร์กช็อปเล็กๆของแกเพื่อทำการ restore นะหรือว่าซ่อมแซมนาฬิกาวินเทจตัวแกเองไม่ใช่สายแฟชั่นครับตัวแกเองเป็นสายเรียกว่าสายวิศวะเลยนะแล้วก็ต้องการที่จะรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของงาน workmanship ทั้งหลายนะที่จะต้องทำให้สวยแล้วก็ดีที่สุดนะครับจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับไมเคิลเองได้รับ offer จาก Sandoz Foundation ครับให้เปิดแบรนด์ของตัวเองครับก็เลยตั้งชื่อแบรนด์ว่า Parmigiani Fleurier ตามอย่างที่ผมเล่าไปข้างต้นครับหลังจากที่แกเข้าไปอยู่กับ Sandoz แล้วเนี่ยแกก็ได้รับ resource มากมายครับเพราะว่าตัวของโรงงานที่ Sandoz เนี่ยครอบครองอยู่ก็คือโรงงาน Watches Manufacturer นั่นเองนะก็คือเป็นโรงงานที่ทำนาฬิกาให้กับ High End Brand นะไม่ว่าจะเป็น Hermes หรือว่า Richard Mille หรือว่าหลายๆแบรนด์นะก็เลือกใช้โรงงานนี้ทำครับทำให้เมื่อคุณไมเคิลเนี่ยแกเข้าถึงพวก resource พวกนี้นะก็เลยทำให้ยิ่งพัฒนาระบบของกลไกออกแบบกลไกนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าโรงงานนี้ผลิตเองได้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคสสายใยเครื่องหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสามารถทำเองได้หมดเลยเรียกว่า in-house แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ มันเลยทำให้ Parmigiani เนี่ยถือเป็นนาฬิกาที่สามารถสร้างเองได้ทั้งหมดนะ ตั้งแต่การงานออกแบบ การหล่อโลหะนะครับ การขึ้นเครื่องหรือว่าจักรต่างๆนะ รวมไปถึงการประกอบทั้งหมดนะครับ ทำภายใต้โรงงานของเขาเองทั้งหมดนะ ก็เลยทำให้แบรนด์นี้ค่อยๆเปลี่ยนจากนาฬิกาที่เป็น Independent นะ ไปสู่งานที่เรียกว่า Luxury มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเรือนนี้เองครับก็มาอยู่ในมือผมแล้วก็คือ Parmigiani Basica นั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นเบสิกของเขาละกันนะ ความพิเศษของเรือนนี้ก็คือว่ามันเป็นนาฬิกา สาม เข็มที่ดูเรียบร้อย แล้วก็ดูน่าสนใจมากๆนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเรามองจาก top view นะครับ เราจะเห็นสิ่งที่ดูค่อนข้างเรียบง่ายแต่อ่านเวลาได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับ ผมค่อยๆไล่แล้วกันนะ ว่ามีอะไรบ้างที่หน้าปัด หน้าปัดนะครับ เป็นหน้าปัดแบบกระเบื้องหรือว่า porcelain นะครับ สีขาว paint ตัวหนังสือแบบเบียเก้นะที่ สิบสอง หก แล้วก็ เก้า ส่วนฝั่งของ สาม นาฬิกาเนี่ยจะเป็นช่องวันที่นะครับที่เจาะลงไป ตัวของแบรนด์เนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งเหนือ หก นาฬิกานะครับ แล้วก็มีคำว่า Swiss Made ใต้ หก นาฬิกา อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเข็มทั้ง สาม เข็มนะครับเป็นแบบ blue steel ก็คือว่าใช้วิธีการเผาเหล็กนะครับเพื่อป้องกันการออกซิไดซ์นะให้กลายเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ส่วนของหน้าปัดเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็อ่านเวลาได้อย่างง่ายดายครับ เพราะว่าเข็มนาทีเนี่ยยื่นยาวมาถึง index แบบถูกต้องตามหลักเลยนะครับ และที่สำคัญครับ นาฬิกาเรือนนี้ได้รับการรับรอง chronometer มีการวัด ห้า positioning นะครับ แล้วก็เดินได้เที่ยงตรงมาก นาฬิกาเรือนนี้ถูกวัดไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ แล้วก็เริ่ม launch ขายในปี สองพัน จนปัจจุบันนี้นะ ต้องบอกเลยครับว่ายังเดินเที่ยงตรงอยู่เลยนะ มาดูนิดนึงครับในเรื่องของงานออกแบบตัวเรือนครับ เรียกว่าเป็นโดมซ้อนโดม อ่าทำไมผมถึงเรียกแบบนั้นมาดูด้านข้างนิดนึงครับ จะเห็นครับว่ามันมีการหยักนะครับ เป็น step ของตัวเรือนครับ ขนาดที่ย่อลงมาที่หน้าปัดนะ แล้วก็ตัวของกระจกเนี่ยเป็น sapphire dome แบบโค้งบางๆนะครับ แล้วก็สำหรับฝาหลังเนี่ยเป็น exhibition back case นะ หรือว่าแบบหลังเปลือยนะครับทำให้เราเห็นเรื่องของกลไกนะ ที่เรียกว่าสวยงามมากๆนะครับ มีการขัดตัวของเครื่องนะแบบกอง The Gen If รวมถึงโรเตอร์เองนะครับ ก็มีการขัดลวดลายไว้เรียบร้อยนะ เรียกว่าสวยงามมากๆนะครับ เป็นเครื่องที่ต้องเรียกว่าเข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ส่วนของเคสเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าบางมากๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดนิดนึงแล้วกันว่าบางแค่ไหนนะอ่ะผมขออนุญาตวัดก่อนแล้วกันนะ ตามสเปคเนี่ยตัวเคสอยู่ที่ สามสิบหก มิลนะ ถ้าตามเอ่อเอกสารเลยก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ด มิลมั้ง อ่ะแต่ผมวัดได้จริงๆเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด มิลนะนาฬิกาเรือนนี้ไม่ว่าจะวัดมุมไหนเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ สามสิบหก สามสิบเจ็ด มิลนะก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างไซส์กระทัดรัดมากๆนะเหมาะสำหรับหนุ่มสาวชาวเอเชียนะเพราะว่าไม่ได้ใหญ่มากมายนักนะครับสำหรับข้อแขนผมเนี่ยสามสิบหก มิลถือว่าเป็นไซส์ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบผมขออนุญาตวัดความหนานิดนึงแล้วกันรวมกระจกที่โค้งด้วยนะอยู่เพียงแค่ประมาณสักแปดมิลนะเจ็ดมิลถึง เจ็ดจุดเก้า มิลถึง แปด มิลนะครับก็ถือว่าบางมากๆนะสำหรับเครื่องออโต้นะครับและที่สำคัญครับเรื่องของเม็ดมะยมนะจะต้องบอกเลยครับว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยแล้วก็นุ่มมือมากๆนะส่วนของเม็ดมะยมมีการประดับทับทิมสีน้ำเงินไว้ด้วยนะอ่าสวยมากนะแล้วก็ตัวสายที่จับคู่มานะครับเป็นสายของ Parmigiani ที่สั่งให้เอ่อ Hermes ทำให้ครับ เป็นไงเรือนนี้ต้องบอกเลยครับว่าสวยมากๆนะเป็นหนังจระเข้ที่สีเป็นคล้ายๆกับสี E-Tube นะผมก็ไม่แน่ใจต้องถามสาวๆนะว่าเป็นสีอะไรนะครับแล้วก็เป็นขนาด สิบแปด มิลย่อเหลือ สิบหก มิลนะส่วนของตัวเรือนแล้วก็ buckle นะครับเป็นทอง white gold สิบแปด เค นะมีการตอกหมุดไว้เรียบร้อยนะครับรวมไปถึงที่ตัวของ buckle ด้วยนะครับก็มีการตอกหมุดไว้เหมือนกันนะว่าเป็น Parmigiani ทอง เจ็ดห้าศูนย์ นะหรือทอง สิบแปด เค นั่นเองต้องเรียกว่าเป็น Quiet Luxury อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็สวยเรียบมากๆต้องบอกว่าเรือนนี้เป็นนาฬิกาวินเทจตั้งแต่ปี สองพัน นะอายุอานามก็ตอนนี้ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับแล้วก็ยังคงสวยงามมากๆนะผมไปลองเช็คราคาในท้องตลาดนะครับล่าสุดเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วอยู่ประมาณสักเรือนหนึ่งประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น แต่ว่าเป็นตัว Yellow Gold แล้วก็หน้าสีดำนะครับส่วนอันนี้เป็น white gold หน้าขาวราคาที่ผมได้มาก็สูงกว่านี้ครับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สี่แสน นะครับไม่เกิน สี่แสน ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูใน Chrono ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สี่แสน บวกลบนะครับก็ถือว่าตอนนี้แบรนด์นี้กำลังมาแล้วก็กำลังเป็นที่ชื่นชอบเดี๋ยวผมจะลองใส่ข้อมือดูนะครับแล้วก็ขึ้นข้อให้กับเพื่อนๆที่ดูกันว่าเมื่อขึ้นข้อแล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไงโอเคครับขึ้นข้อเสร็จแล้วต้องบอกเลยครับว่าสำหรับข้อ หกจุดสอง นิ้วนะแล้วก็ใส่นาฬิกา สามสิบหก มิลเนี่ยผมว่ามันดูสวยแล้วก็เซ็กซี่มากๆนะดูเรียบร้อยมากๆแล้วก็เป็นนาฬิกาที่ต้องเรียกว่า Quiet Luxury อย่างแท้จริงมากๆนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้จักแบรนด์นี้อ่ะเพื่อนๆคิดไงครับกับนาฬิกาเรือนนี้ครับ Parmigiani Fleurier Basica หน้าขาวเรือน white gold เรือนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่อง Benyiam Channel แล้วก็ Crazy Dial กลับมาพบกับรายการ Watch is it กับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ